กาให้เร re ียบร้อยนะคะสหรับพี่ที่ยังไม่มีสานะคะเรียนเชิญได้ค่ะจุดนี้นะคะ m 1 n 0นี้นะคะ m 5 0แจกทแงแน่นอนจ้าใช่ลวคะกติกาการเขียนขาเี่าเขียนซื้อพี่แล้วก็เบอรสือวีมแชร์เลยา่สวยๆอาตงวอก ขับบนค่ะนีเอาไปฝากแฟนที่บ้านแมนลดอขแล้วกันไอ้แฝดนิ่งใช่ไหมคะใส่ค่ะแสดงที่ไหนคะแสดงที่งานไหลเรือไฟนะคะอเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะวันนี้วันนี้เราอยู่นครพนมจส่เื้อสาวนครค่ะชอบขอซ้อมวันนี้เวลาที่ได้การสนุกดีขอให้เราไม่ตัวน้ขฝน สวัสดีแม่แม่ด้านหน้าเลทีดวยนะคะสวัสีุกทุกท่าน่เข้ามาในงานด้วยนะคะาจับจองที่นันะคะจับจองที่นั่งได้เลยนะคะแล้วก็านได้เม่อคเ็างไปแวอกดีได้กันก่อนก็ได้นะคะ่นั่นะคจเลือนเลนครับคครับสวดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามีคุณสุภาภัทรด้วยนะคะ,ะนีน่แหละเนาะวันนี้แสดงกี่ทุ่มค,คะวันนี้เริ่มแสดงสองทุคค่มตรงค่ะเริ่มแสดงเรี่ยวเฮกับพี่น,อน้อนนงนพรธนร่มนะคะเด็ดรับชมกันนะคะแบบตุ้ยใจคุณเรว่าสาวอดอดเบิงโชว์แลกเด้อพี่น,อน้องมาซุ้งอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่ยูหนาวิทย์ี่จนนี้นะครับแต่ก็สวัสดีพี่น้องยั่ไงไรสนะได้ครับแพางหาคุณแม่โ้อนเลยจ้ะยอนจใด้านจะาวไปคุณแะไร้ะเอขอเอาแรงนึก่ออาปน้ว่ครับเสร็จนะคะหนึ่งแค แม่จัดเปสิบเอ็ดขวดจังแม่แม่ไ่น้ำเล่จ้ดไ่บบน้ำเลยคนหาต่อเชื้อเยค่ะได้ใจออกมาเลยาาน,น,นะคะคุณพี่สุดลอไปไหนเอ,อ่ยมานกด้ไปหรือยังห้าขวดพิธีกรรมคนหา,อาโอเคได้หนูห้าขวดสำหรับานในที่เข้ามาแล้วนะคะจัดสองพี่น<อ>ั้าน้าหะ ได้ละดีจังนี่มากเลยมากกันเลยหลายต่อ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  สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับสวัสดีพี่น้อง